สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิดแนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่องปรัชญาของมดตอนที่สอง และวันนี้เป็นวันสงกรานต์ในประเทศไทยนะครับขอสุขสันต์วันสงกรานต์ขอให้ผู้ฟังผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตขอให้รุ่งเรืองร่ำรวยมั่งคั่งมั่นคงเติบโตก้าวหน้าอุดมไปด้วยความสุขครับ วันนี้ปรัชญาที่สามนะครับเป็นปรัชญาของมดนั่นก็คือ มดคิดถึงฤดูร้อน ตลอดระยะเวลาของฤดูหนาว นั่นก็คือท่ามกลางความหนาวเหน็บแห่งเหมัน มันจะเตือนตัวเองว่าความยากลำบากจะอยู่เราเพียงไม่นาน แล้วเราก็จะพ้นจากสภาวะเช่นนี้ เมื่อวันที่แสงแห่งความอบอุ่น แสงแรกได้สาดส่องมันก็จะออกมาเริงร่า หากอากาศกลับมาเป็นหนาวอีกครั้งมันก็จะเข้าไปในโพรงเช่นกัน และออกมารับความอบอุ่นในวันที่อากาศดี ข้อคิดครับ จงมองทุกสิ่งในเชิงบวกตลอดเวลาอันนี้สอดคล้องกับการดำเนินชีวิตอย่างเรา ปรัชญาที่สี่ครับ ทุ่มเททุกสิ่ง เท่าที่มีความสามารถ มดนั้นสามารถเก็บเกี่ยวเสบียงตลอดฤดูร้อนเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับฤดูหนาวได้มากเพียงใด มันจะทำให้มากที่สุดเท่าที่พลังของมันนั้นมี ข้อคิดนั่นก็คือจงพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเต็มกำลังหรือเกินกำลังครับ ดังนั้น ความหมายนัยยะในสองตอนนี้ก็คือหนึ่ง เกิดเป็นคนอย่ายอมแพ้ สอง มองไปข้างหน้า สาม มองโลกในแง่ดี สี่ ทำเต็มความสามารถขอทวนนะครับจากแง่คิดมุมมองที่ได้จากปรัชญาของมดในตอนที่หนึ่งและตอนที่สองนั้นสรุปได้นั่นก็คือหนึ่ง เกิดเป็นคนอย่ายอมแพ้ สอง มองไปข้างหน้า สาม มองโลกในแง่ดีและสี่ ทำเต็มความสามารถ อย่าท้อถอยไปกับอดีตครับ จงออกเผชิญโลกกว้างและสร้างสรรค์สิ่งที่วิเศษสุดให้กับชีวิต วันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านและสุขสันต์วันสงกรานต์ครับ